ยินดีต้อนรับสู่รถเมล์ซอศูนย์แปดรัชดาพานพุทธเพื่อความปลอดภัยของรถเมล์โปรดให้ความสนใจชมการสาธิตความเข้าใจด้วยความรุนแรงบนรถเมล์ด้วยค่ะรถเมล์ของเราปกติมีทางออกหนึ่งประตูแต่ถ้ากรณีฉุกเฉินท่านสามารถออกออกหนึ่งประตูที่ใกล้ที่สุดได้ทันที ยานพาหนะของเราเป็นแบบปรับอากาศด้วยลม
แตงโม
และเรายังมีพัดให้บริการในชั้น
ฮาตาริ เอ ซี Pro
มีพัด automatic ในชั้น
โชเล่
และมีแอร์พกพาในชั้น นอกจากนั้นบนรถของเรายังมี In-Flight Entertainment หลังเบาะทุกท่านค่ะท่านสามารถรับชมและมีส่วนร่วมได้ตามอัธยาศัยค่ะหากผู้โดยสารไม่อยากสละที่นั่งให้เด็กคนชราและสตรีมีครรภ์เราก็มีผ้าเพิกเฉยไว้บริการ นะกิโลเมตรในขณะรถเข้าหรือออกจากป้ายกรุณาปิดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็น
แตงโม ถุงยาง
ผักบุ้งไฟแดง
โชเล่
หรือ
น้ำแข็งแห้ง
ในกรณีที่มีช่างกลขึ้นมาปรับความเข้าใจด้วยความรุนแรงเสื้อเกราะกันกระสุนจะอยู่ใต้ตู้เย็นของท่าน ในกรณีที่รถโดยสารของเราทำความเร็วสูงสุดแล้วตู้เย็นหล่นลงมากรุณาคล้องคอและปรับสายคล้องให้กระชับหากท่านเดินทางกับเด็กกรุณาคล้องคอให้ตัวเองก่อนจึงจะคล้องให้ตัวเองจากนั้นก็สวดคาถาชินบัญชรอย่างพร้อมเพรียงกัน หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือข้อมูลเพิ่มเติม
ป้าไปเร็วหลังตามเราเร็ว
เออรู้แล้วป้าลงไหนเนี่ยคูณไปห้าร้อยป้าไม่มีทอนหรอกสิบสองบาทพี่ไม่ต้องทอนพี่ยังไงอ่าตรงไปเลย ตรงไปตรงไปอ่าชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อยเร็ว